ในโตเกียวนี่แหละเป็นวัดเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ที่เอ่อร้านยิ่งลักษณ์คนก็อืออันเนี้ยเต็มอันเนี้ยเป็นอะไรที่ใกล้ชิดมากแต่พี่รันไม่ค่อยได้คุยกับลูกสาวนะคุยกับน้องโจซะมากกว่าเออคุยน้องโจเราเป็นผู้ใหญ่ไงเออผู้ใหญ่ก็คุยกับผู้ใหญ่ เราก็จะไปคุยกับเด็กๆเออคุยคุยกับลูกสาวมันก็คุยไม่ได้อืม เป็นลูกสาวก็อยู่กับน้องออมแอมแล้วเขาก็จะเล่น TikTok เออเขาเล่น TikTok อ่ะลูกสาวจะเล่น TikTok นะเล่น TikTok กับน้องออมแอมก็ทำ TikTok ลง TikTok อ่ะ น้องพรภัยพี่รันถือว่าให้โอกาสนะพี่รันว่าคิดว่าสักวันหนึ่งยังไงเอ่อคนเราต้องจากกันอยู่ดีอ่ะจากเป็นจากตายแค่นั้นเองสำหรับพี่รันกับไอ้ไอ้ไอ้เด็กนรกคนนั้นนะพี่รันคงจะจากตายนั่นแหละคงไม่ได้จากเป็นหรอกอืม ก็ถือว่า ถ้าจากเป็นก็คือพี่รันต้องหยุดทุกอย่างอ่ะหยุดทุกอย่าง หยุดทุกอย่างก็คือไปเป็นอ่าพ่อไปเป็นแม่ฮักพ่อฮักอีหลานน้อยเป็น เอฟ ซี น้องโจโดยที่ไม่ต้องมานั่งขึ้นไลฟ์อ่ะ พี่รันว่าแบบนั้นสบายกว่านะ ไม่ต้องมาทำช่องไม่ต้องมาขึ้นไลฟ์อ่ะ แต่ทำไมทุกวันนี้ต้องขึ้นไลฟ์อ่ะ ทั้งๆที่เงินเราไม่ได้มาใช้ส่วนตัวด้วย เพราะเราต้องการไม่อยากให้กระแสลูกสาวเรา drop ลง ในในโลกโซเชียลนะตอนนี้ช่องของแม่รันเนี่ยมันมันแรงแล้วไง YouTube มันดัน อืม YouTube มันดันช่องแม่แม่รันนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ช่องแม่รันเนี่ยมันจะมันจะเด้งไปทุกที่แหละเอ่อตามหรือไม่ติดตามช่องพี่รันก็จะเด้งจะไปเด้งหาคนที่ไม่ไม่เปิดรับเลยไม่เปิดรับนะไม่เปิดรับ เหมือนเมื่อคืนนี้เด้งมากเลยไม่เปิดรับไม่จะได้ติดตามเรามันก็จะเด้งเออมันก็จะเด้งไปหาเลยแหละมันก็จะเด้งไปหาคนที่ไม่เปิดรับไม่ได้ติดตามเราแล้วเด้คลิปนั้นมันก็จะเด้งขึ้นมาเลย อืม ขอบคุณค่ะน้องนิดนิดน้องนิดเข้ามาเออเออน้องนิดเข้ามาหาแม่รันได้นะหาหาพี่รันได้นะ เออบางทีไม่ได้คุยกันทางโทรศัพท์ก็อยู่ที่โอโกโบะนี่แหละ อ่าน้องนิดเมื่อก่อนก็เออเขา นิด เพื่อนต้าอืม น้องนิดเขาเออเขาดูไลฟ์สดตอนนี้พี่รันไลฟ์สดอยู่นะน้องนิดไลฟ์สดอยู่เออดูแม่รันได้ดูพี่รันได้เลยเมื่อก่อนเขาก็ เออทำงานกับพี่รันเออพี่รันเปิดร้านเขาก็มาทำงานกับพี่รันเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอืมตอนนี้เขาก็แต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่ไม่มีลูกมีครอบครัวที่ชีวิตที่อบอุ่นดีนานๆได้ติดตามได้ติดต่อกันทีหนึ่งอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ จะนัดเจอกันก็ไม่ได้เจอเพราะ เออเขาต้องทำกับข้าวให้ให้ป้าป้าน่ะให้ให้สามีน่ะอืมเป็นน้องที่เป็นน้องที่น่ารักมากอืมเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เออลำน้ำพี่รันทำให้เป็นจริงๆนะเพราะภาษาญี่ปุ่นมันมันเราอ่านไม่ได้คันหยีไงภาษาอังกฤษเราก็อ่านไม่ออกคันหยีเราก็อ่านไม่ออก อืมแล้วภาษาญี่ปุ่นนะมันจะส่งภาษาญี่ปุ่นป้าป้าให้ป้าป้าทำป้าทำป้าป้าก็ทำไม่ได้อ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้จักใครเลยอ่ะแล้วมีคนมาเสนออ่ะ แล้วมาเสนอเรามามาทำดีกับเรามาเสนอกับเราแล้วมันก็กลายเป็นความรักมันกลายเป็นความผูกพันเออนั่นแหละ มันก็ก็เหมือนแม่ลูกอ่ะนะอืมแต่เราก็ไม่รู้นะไว้นะเออ เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจอืม ขอบคุณค่ะหมดจุบางพีเอาเป็นว่าพี่รันก็นี่แหละพี่รันไม่ได้ไม่ได้ยึดติด ไม่ได้ยึดติดกับการกับช่องนะแล้วไม่อยากมาลบราค่าฟันกับเอ่อกับการที่ว่า กับคนที่ แบบเนี้ยเอาเป็นว่าพี่รันขึ้นมาไลฟ์ได้ก็เพราะพี่รันเคลียร์พี่รันต้องคุยต้องเคลียร์พี่รันต้องจ่าย เอาแบบนี้ก็แล้วกันเอาการที่พี่รันขึ้นมาไลฟ์เรื่องลูกสาวมาคุยเรื่องสาวช่องนี้ทำไมพี่รันไม่อยากเสียช่องไปอ่ะเพราะพี่รันรักลูกสาวไงรักช่องไง รักสาวน้อยไง อืม แล้วก็สงสารมันด้วย อืม ถึงเข้าใจความรู้สึกไง นะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เห็นใจน้องโจเข้าใจน้องโจ อย่างที่น้องโจบางทีน้องโจเขาบรรยายในชุมชนนั่นน่ะ เราเราอย่าไปเออเราอย่าไปตั้งกฎเกณฑ์เลยอยากระบายเพราะมันเป็นช่องของเราไงเราอยากระบายแล้วก็ระบายมาเลยพี่รันว่าระบายแล้วมันทำให้ทำให้เราเรามีความความรู้สึกที่ดีมีมัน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 ทำให้เออบางทีเราไม่ได้อย่างน้องโจไม่ต้องมานั่งพูดนั่งถ้าขึ้นไลฟ์แล้วก็พูดอ่ะ มัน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 ก็ไม่ใช่ เรามีช่องเรามีชุมชนเราเป็นเจ้าของช่องเราเราเจ้าของทีวีเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้จัดการของเราเองแล้วก็ลงชุมชนพูดไปแต่ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนให้ เอฟ ซี เข้าใจและให้ครอบครัวเข้าใจว่าเออเราคิดแบบนี้นะเราทำแบบนี้นะบางทีมันบางทีขอบคุณก็ใครอ้อบางทีเราก็มานั่งพูดไม่ได้มานั่งไลฟ์สดไม่ได้มามานั่งคุยกันไม่ได้เพราะมันไม่มีเวลาไง คนนี้หลากไปเออถ้าเออคนนั้นหลากไปคนนี้หลากไป คือ เมื่อคืนนี้พี่รันใกล้ชิดสุดๆอ่ะวันที่พี่รันไปหาน้องโจที่หลังห้านนะที่หลังห้านเออน้องโจก็มีมีเออแม่เฟิร์มอ่า เออมีกำลังคลินิกมาแล้วก็มีช่องน่าจะมีช่องทีวีพูลช่องอะไรเออช่องใหญ่ๆเออสามสี่ช่องห้าช่องอ่ะเขาเป็นเออจ่อเออจ่อ จ่อคิวรออ่ะรอสัมภาษณ์อ่ะ รอสัมภาษณ์ทีนี้ก็นั่นแหละมันไม่มีตัวของตัวเองจะหลับจะนอนเวลาหลับก็มีเวลาเวลานอนก็มีเวลานอนแล้ววันนี้ที่เขามาได้มาพาน้องลำเพลินมาแล้วน้อง YouTube มากับซอนุชเนี่ย น้องลำเพลินคือคือกำลังใจที่ดีที่สุดน้อง YouTube คือกำลังใจที่พี่รันว่ากว่า YouTube จะจะคลอดแล้วเกิดออกมาแล้วกว่าน้องจะลืมตาดูโลกโอ้โหพี่รันว่า มันต้องใช้ระยะเวลา ขอบคุณคณะปอนอย่างพี่รันก็เหมือนกันคืออยากว่าเออเราจะ เราให้กำลังใจกันแบบนี้แหละ ให้กำลังใจจนกว่าพี่รันจะไม่ไหว เอาเอาแค่ไม่ไหวไม่ไหวคือด้านสุขภาพจิตนะ เอาด้านสุขภาพจิตเราไม่ไหวอืม ขอบคุณมากผมผมไม่ผมไม่คิดว่าจะยอม คือน้องคองทรัพย์ ถ้าเราเอาคดีให้เขานะเขาก็เจอคดี คดีถ้าได้คนได้คดีปุ๊บเนี่ยอนาคตเขาเสียเลยนะ เหมือนคนเข้าคุกอ่ะเออเหมือนไปเข้าคุกอ่ะเหมือนไปคุกเข้าคุกอนาคตเขาเสียเลย ออกมาไปทำงานที่ไหนประวัติมันติดเลยประวัติมันติดเลย ประวัติมันติดเลยนะ อืม ถ้าเขามีคดีมาก่อนอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่เขายังไม่เคยมีคดีเออถ้าเขามีคดีมาก่อนเรายังเอาคดีให้เขาได้ง่ายแต่นี่เขายังไม่เคยเจอคดี เหมือนเราไปเอาคดีให้เขา อนาคตเขาก็เสียก็ถือว่าเราเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเรายังเลี้ยงได้เลี้ยงคนสักคนไม่เป็นไรหรอกอืม อืมโอเคนะ ก็ตัดปัญหาไปก็แล้วกันเอ่อ พี่พี่รันว่ามันมันไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพี่รันเพราะว่าพี่รันไลฟ์ไลฟ์ลูกสาวเราไปไลฟ์ไปไลฟ์ไปแบบความสุขแบบมีความสุข อันนั้นอ่ะอันนั้นพี่รันก็รับผิดชอบเพราะพี่รันมันพี่รันต้องแก้คือพี่รันแก้เองอ่ะพี่รันแก้เองได้ แล้วก็เราก็ให้กำลังใจน้องโจนี่แหละให้กำลังใจน้องโจให้กำลังใจลูกสาวเราก็ลูกสาวเราก็ยังบ้านเนี่ยลูกสาวเรานี่ จากบ้านสามล้านนี่ปาเข้าไปห้าล้านเลยนะลูกสาวอ่ะ ปาไปห้าล้านเลย อืม คือเราอายุหกสิบแล้วไง ไม่รู้เราจะ ไม่รู้เราจะเอ่อ จะมีกำลังต่อสู้รบตบมือไปได้นานแค่ไหนอ่ะ ก็นี่แหละ คือพี่รันพี่รันคิดดีอ่ะ คิดดีเหมือนน้องโจนั่นแหละคิดดีทำดีสักวันหนึ่งอ่ะ อยากให้เขาเป็นคนดีในสังคมอ่ะในโลกโซเชียลอ่ะ เขาเป็นสายเกรียนมาตั้งแต่สมัยอายุ สิบห้าสิบหกอืม